สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการตัดเล็บนะคะ ให้น้องสกังนะคะ ง่ายๆ นี่ ตัดเลย มีความกระเด็นเข้าหน้านะคะ เพราะว่าเล็บยาวมาก ยิ่งกว่าแม่มด อย่าเดี๋ยวโดนปาก อ่ะ เอานี่ก่อนให้ปากก่อน น้องสกังนะคะ วันนี้ว่าจะพาไปเที่ยว กำลังว่าจะพาไปฝนตก ก็เลยได้มาอัดคลิปนะคะ รอเวลาเผื่อแบบ อากาศดีขึ้นนะคะ อุ๊ย เล็บกระเด็นเข้าหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาตัดหน้าตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ขอจับก่อนนะคะ นี่จะให้โชว์ตัวก่อน บุ้งแบ๊วมากนะคะ อ้วงอ้วงมากๆ นี่นะคะ มีความแบบ คนนี้เป็นผู้ชายนะ อุ๊ย ตกใจ น้องตกใจ น้องตกใจ โอเค เรียบร้อย ไวมาก นี่ค่ะ น้องสกัง <laughs> อันนี้จะเป็นสีแชมเปญนะคะ แบบนี้ น่ารักไหม น่ารักไหม คนนี้ตัดต่อมกลิ่นแล้ว คือที่บ้านก็ตัดต่อมกลิ่นหมดนะคะ นี่ น่ารัก เจ้าเจ๋อ ผู้ชาย นั่นน้อย จำเหมาจำเพอ <laughs>